โอเควัน
เอาละหนึ่งสองสาม
<laughs>
อะไรวะ
ตายแล้ววันแล้วเลยหนึ่งแม็กหนึ่ง
วินเซนต์ ดึงตอนไหนวะ ตั้งไม่งดึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยแม็ก
เอาเวน
ไอ้สัตว์แม็ก เออรอดไปได้ก็ดีละ
You sure it's a good pilot, right, man? You know I'm not a fan of heights.
ไม่เอาน่า ฉันไม่ชอบในการ
Don't worry.
ที่อยู่ที่สูงนะเว้ย
Emily's a great pilot. Was practically born on a plane.
ไม่เอา น่าเขาก็แค่เป็นนักบินขับนะ
อืม
ขับดีออก
อันนี้เพื่อนเหรอเนี่ยเพื่อนลีโอเหรอ
แกถูกไม่ถูกก็ไม่รู้ เพื่อนของวินเซนต์มั้ง
วินเซนต์ อืม
Long time no see, Vincent. How you doing?
นั่นไง
ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย
Hey,
สวัสดีเฮ้ย
โอ้ยผู้หญิงซะด้วย
nice to meet you.
ลีโอครับ
You too.
ยินดีที่รู้จัก
You're a friend, I guess?
แล้ว
Yeah.
เป็นไปนะ
นี่เพื่อนคุณใช่ไหม
อืม
I hear you're a good pilot.
เขาผมได้ยินว่าคุณนะครับที่ดี
Well, I don't know about that, but thanks.
Okay.
ก็ประมาณนั้น
Emily.
<coughs> คิดว่าบินได้ไหมเนี่ย
อันนี้บินได้ไหม
Fucking bike?
แน่นอนบินได้
Mexico.
ไปไหนดีเม็กซิโกอ่ะ
Mexico?
ล้อกูเล่นเหรอเนี่ย
เม็กซิโกอ่ะ
Kidding me. That's way
ให้ตายสินั่นไกล
มันไกลมากเลย
I'm not flying to Mexico.
อยู่นะ
Pay you good.
เออ
If you have to pay me way more.
กูจะจ่ายให้มึงเลย เนี่ย
จ่ายมากกว่านั้น
จ่าย double เลยเนี่ย
Double, huh?
น่าสนใจ
สองเท่า
You good for that, Vince?
Yeah.
ได้ไหมเปอร์เซ็นต์ได้ได้
ตัดภาพมาครับ
ว่าอยู่ประเทศไทย
เฮฟวี่อืม
Gotta believe me.
ฮาวิ
Uh, I'm, I'm telling you the truth.
ฉันบอกนะแล้ว
I would never say anything. I, I would never do that.
ฉันไม่ได้
You know that. And I, I didn't say anything. That, they tried to get me to say something, but I didn't. Because that's not what I do. You know that.
น่าจะแบบ
Let him go.
บอกไปแล้วปล่อยมันไป
Thank you.
ตายแน่ๆมึง
Thank you. Oh, God. You're doing the right thing, Harvey. You're, you're good, Harvey.
นายทำถูก แล้ว
Good man.
What are you thinking?
คิดว่ายัง ไงวะ
We need more men. He's coming.
เราต้องหาพวกอีกได้เลย
Oh yeah, Juan. Dime, jefe.
นี่ไหม
อืมกูว่าแตกแหละ
What? Wait, what? No!
ไม่ นั่นไงเรียบร้อยฮะ
ทำผิดพลาดมันไม่ยอมหรอก
ก็
โอเค
เคกัน เฮ้ยวิน เซนต์
Who is this Emily, really?
Don't even ask.
แล้ว
You ready?
พร้อมไหม
Yeah, I just need to fill her up. Help me out.
แค่จะเติม
Sure.
ฟิลเห รอ
The gas tank's right over there.
Yeah.
อืม
ถังน้ำมันอยู่ตรงนั้น
มันจะขับให้
Let me see.
เป็นทางลงที่ดีเหรอ
Yeah, but it's gonna be a long walk through a dense jungle.
ใช่ แต่มันจะนานหน่อยที่จะไปทางนั้น
That's fine.
You way closer.
เธอ คุณน่าจะแบบ อะไรนะ
Uh, no thanks. I'm not good with heights.
โดดร่มอยู่ตรงนั้น
Whatever you want.
ฉันไม่ค่อยจะ ดีกับ
Wait, Emily.
ที่สูงที่ใจ
Do you have parachutes here?
I do.
Hell no, Vincent. Are you crazy?
ทำไมเหรอ
ไม่เอานะวินเซนต์
You know how much time that would save us?
I don't care.
ฉันไม่สน
I haven't even seen a parachute before.
ฉันไม่เคยเห็นร่มชูชีพมาก่อน
Not that hard.
เนี่ย
Just pull a cord.
ก็แค่ดึงแค่นั้นแหละ
Right, Emily?
Well, technically, <laughs> you're right.
ใช่ไหมเอมิลี่ ก็ประมาณนั้นแหละใช่
Come on.
ไม่เอาหน้า
What do you say?
ทำไมอ่ะมันกลัวเหรอ
คิดว่าไงกลัวความสูงผมอะลงไปที่สนามบินหรือว่า
ลงในที่ อ๋อ
jump parachute ไปเลย แบบร่มชูชีพผมคิดว่าไปทางพี่ดีกว่าไหมคิดว่าเงียบๆดีกว่า
อ่ะโอเคตามนั้น
คิดว่าเงียบๆดีกว่า
Oh, shit.
อ้าย ไปสิ
All right, all right.
เอาละเอาละฉันหมาย ถึง
How hard can it be, right?
มันจะยากสักแค่ไหร่นะ
Don't worry.
เออไม่ต้องกังวลหรอกนะไปต่อได้นะ
ไม่ต้องห่วงนะ ได้เอง
Hey,
ก็แค่ลงไป
that's not even funny.
เฮ้ยไม่ตลกนะเว้ย
I'll show you the basics.
เฮ้ยใจเย็นสิเดี๋ยวจะโชว์ให้มึงดูก่อน
ใจเย็นหน่อย
มัน basic มาก
Yeah, you bet. Are you being cocky now?
เออนายได้แน่
What? No, whatever.
อะไรไม่ช่างเหอะ
Just show me the basics. I got this.
ก็แค่
Good.
มัน
ดีมาก เอมิลี่ไปเลย
Oh, Emily.
All right.
คนเก่งก็กลัวเป็นนี่หว่า
Sorry, that's just, it's, it's, it's coming with us.
ช่างมันนะ
Just get it on the plane, okay?
ขึ้นไป
โอเค
เอาขึ้นไปโอเค
Can you please find my logbook?
Logbook เหรอ
เล่นไงวะเนี่ย
ล็อก นั่นไง
Here it is. I'll just give it to Emily.
Unplug the fuel line.
โอเค นั่นแหละถอดออก
ปิดฝาน้ำมันเรียบร้อย
ปิดยัง
อัน logbook พี่ให้คนขับ
กำลังเอาไปจาก จี พี เอส ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละเหลืออีกอันนึง open อะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ไง Home Anchor Door
อันนี้ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงประตูประตู
โอเค โอเค โอเค
Time here.
นี่เปิดประตู
เปิดอยู่จ้า
ตรงกว้างเลย เปิดประตูโกดัง get to the plane โอเค เข้าไปในเครื่องบิน
Vincent, get in.
เส้นขึ้นมา
กำลังไป กำลังไป ใจเย็น ป่ะ อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง เพราะจะไปหาเฮฟวี่แล้วเนี่ย
น่าจะไประเบิดเผากระท่อมต้องรอดู
โอเค อยู่ในเครื่องบินแล้วเนาะ
You nervous? No.
กังวลไหม
ไม่
ไม่นาย
A little bit.
นิดหนึ่งเหรอ
ก็นิดหน่อย
Just enough to keep me focused, you
อื ม
ก็คิดว่า
know?
จะ
That's good.
ตั้งใจ
Yeah.
ใช่
Anyway,
เดีย
congrats on the baby.
ก็ช่าง ยินดีด้วยกับลูกนายแล้วก็
อืม
Thank you.
ให้นายมีความสุข
Yeah.
ขอบ
กูว่าตัวมึงกังวลแทนกูแล้วล่ะ
บาย
อ๋อ
We're approaching the drop point.
โอ เคพร้อมแล้วครับ
You guys ready to jump?
พร้อมที่จะโดดโอเคโอเค โอเคจำไว้
โอเคจำไว้นะ แขนและขาตอนลงอะไรวะ
พอมัน ลงต่ำๆแล้ว
อย่าลืมที่จะ อื
ดึงให้สุดนะ
ม
แล้วดึงอันไหนอันนี้เหรอใช่อันนั้นแหละ
ไอ้สัส
เหมือนนี้อย่างนี้ที่คิดว่าอย่างนั้นนะ
แม่งเอ้ย โอเค
left hold down โอเค
โอเควัน
เอาละหนึ่งสองสาม อะไรวะ
ตายแล้ววันไปแล้วเลยหนึ่งแม็กหนึ่ง
I can do this. I'm okay. I'm okay.
โอเค ต่อไปจุดเขียวเหรอ เอ้ยไม่ใช่จุดตำแหน่งสีเหลือง แม็ก ลมแรงมากครับ แม็กมึงอยู่ไหนแล้ววะ
อืม ไปแล้วนู่นไง
โอเคโอเค landing ตรงจุดนะ
Vincent! Vincent!
วินเซนต์
I pull the cord!
ดึงตอนไหนวะ ช่างแม่งดึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยแม็กไอ้แม็ก
เอาเวน
ไอ้สัตว์แม็กโอ้โหมึงลงกลางป่าเลยไอ้เหี้ย
ช่วยหน่อย
ไอ้สัตว์เอ้ยแม็กไอ้เหี้ยกูกำลังไปกูกำลังไป ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วต้องไปอย่างนี้ไอ้สัตว์ ไอ้มันว่าแล้วต้องไปอย่างนี้
เงียบ ดึงอันไหน วินเซนต์
ไอ้สัตว์
เวนนะ
ไอ้เหี้ย
เราต้องไปจุดที่ลงมาตรงนู้นเลยอะ
Yo, don't fucking drop me.
อย่าปล่อยฉันนะ เว้ย
Hold on to me, okay?
โอเค
I mean it. Don't
กูจับมึงอยู่เนี่ย
won't.
เด็กที่ผ่านเลย